สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศนำเนาะก็สบายดีทุกๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับข่อยคือเก่ามื้อนี้มื้อนี้ก็สินำตะปูเนาะเพราะว่าทางกุฏิใหม่ของซุมเฮาและบ้านหัวยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นกบไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำลังสิปูแป้นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ไปซื้อตะปูแปดกับหกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิเอาลงไปให้อยู่ทางวัดปะเนาะไปเบิ่งไปชมกันแล้วก็สิพาเบิ่งกุฏินั่นแหละพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่แบบมุงหลังคาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลายมือเลยเพิ่นมุงแล้วก็ได้ตอนนี้ก็กำลังลงมือสิปูแป้นต่อไปเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อไปไปเบิ่งไปชมกันเลยตอนนี้ก็ลงมาฮอดวัดแล้วเนาะนี่ตะปูที่เฮาซื้อมาก็ได้กล่องหนึ่งแปดสิบห้าพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละกล่องหนึ่งก็ได้มีตะปูแปดกับตะปูหกเนาะให้เพิ่นตอกอันนั้นแหละตอกแป้นปูเนาะตะปูหกอันนี้แปดปูฮู้ว่ามันสิเอาตอกหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องย่าเอาไว้ใช้นี่นะอืมนี่เนาะก็สิประมาณนี้วันนี้ก็สิพาไปเบิ่งกุฏิเฮาเนาะเนี่ยเพิ่นว่าก็ให้อันให้อันสร้างเพิ่นเอาไว้เองเนาะพ่อแม่พี่น้องอันตะปูเบิ่งกันเนาะก็ลงมายามค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
นี่บ่
แม่นแหละ
แคบข้างแป้น
อ๋อโดยโดยโดยเพิ่นแคบข้างแป้นเนาะแล่นล่องมันจะเฮ็ดแบบว่าให้มันแบบเวลาปูให้มันแบบประกบกันงามเพิ่นว่าเนาะเพิ่นมุงแล้วเรียบร้อยเนาะกุฏินี่หลังนี่ค่อนข้างสิใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องปอตะโหเนาะใหญ่เด้อเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะเบิ่งรอบๆก่อนรอบๆกุฏิปอตะใหญ่สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายๆคนสวยกันเนาะอันนี้ก็ได้เพื่อสิได้เป็นรูปเป็นร่างนี่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าหลายคนละห้าละสิบ ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่ง ลาวเฮาแล้วก็ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ ช่วยๆกันมา ลงมากับ นางเอกเขาคือเก่าเลย
สวัสดีพี่น้อง
เป็นอะไรดีใจบ่เห็นความคืบหน้าของกุฏิ
ก็ดีใจแหละเนาะดีใจได้หลายที่มีพี่น้องร่วมอนุโมทนาบุญนำหลายๆคนเนาะ
หลังจากที่
หลังจากที่หยุดไปโอ้รู้สึกว่าดนเติบเนาะ
อืม ดนอะไร
เพราะว่าช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ช่วงนี้ก็เพิ่นก็
อืมแม่นอะไรเนาะ
ดำไร่ดำนาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
นี่เนาะแผ่นลูซิ่ง รวมทั้งหมดก็สามสิบสี่แผ่นเนาะ ข้างละสิบเจ็ดแผ่น แม่นบ่เฮ้ย
แม่น
อืมเพิ่นใส่อันกันฮ้อนพร้อมได้หะเนาะ
แม่น
อ๋อ ซื้อนี่เท่าใดนะ ซื้ออัน แผ่นลูซิ่งนี่ รวมทั้งหมด
แมต แมตละสองร้อยกว่ารวมทั้งเบิดก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาทเกือบห้าหมื่นพุ่นเด้เนาะ เพิ่มมาบ่แม่นห้าหมื่นโพจัก มื้อนั้นมันบ่พอเด้
ทั้งทั้งรอบข้างทั้ง
ก็รวมกับอันน่ะ กับอีหยังมัน กับป้านลมป้านหยังมันหั่นเด้ ก็รวมเบิดก็ประมาณห้าหมื่นหั่นแหล้วเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างบนก่อนเนาะ นี่เด้ เพิ่นกบไม้เรียบร้อยแล้วเนาะ ไม้แป้นปู ไม้แป้นปูนี่บ่พอ รอให้เพิ่นปูแล้วจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิจักแผ่นเนาะมันจะบ่พอ ค่อนข้างสิแบบว่า มันใหญ่หั้นนะ อืม เพิ่นกบแล้วเรียบร้อยเนาะ แนมลงไปข้างล่างสูงสูงนะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ เพิ่นปู ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นปูแล้วเนาะก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง โอ้แนมลงไปหม่อง นางเอก แนมขึ้นมาสูงบ่ ข่อยแนมลงไปก็ก็สูง
เพิ่นเพิ่นสิก่อตลาดอีกก็พอดี
แม่นถ้าก่อ
เนี่ยไปพอดีฮอด
ถ้าก่อตารางก็แบบว่าบ่สูงดอก นี่เนาะ แนมไปพุ่นก็ สูงพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อหอแจกเนาะทางน่ะ สูงเด้อ ก็ขึ้นมายังแบบว่า หัวใจ สั่นๆ <laughs> แนมลงไปข้างล่าง
ครบเรียบร้อยแล้วเนาะ
กบแล้วแล้วทางเทิงนี่เพิ่นมีแต่สิแล่นล่องแล่นหยังหั้นแหละนี่นะ แบบว่าเวลาประกบกันมัน จังอันนั้นเนาะมันบ่อันห่างนะว่าง่ายๆ เบิ่งข้างบนเนาะ ถ้ามีฟ้ามีหยังเพิ่นก็ติดก็งามหลายเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใช้เวลามุงก็ ประมาณ สองสาม มื้อบ่ เนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นกระเบื้องเนาะมันลด มุงแล้วไวอยู่ อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้ต่อเนาะมันยาวเลย อืม
อันนี้มันยาวเลย
มันยาวเลยเนาะ ความคืบหน้าก็ไปหลายพอสมควรอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ปูแบบปูแป้นปูหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จุมเพิ่นก็สิเข้าไม้สี่แปดเอาวงกบวางเนาะ แต่ละบอนแต่ละบอนเนาะ ความคืบหน้าก็ไปหลายพอสมควรอยู่เนาะ หลังจากที่แบบรอคอยก็ โดนพอสมควรเนาะ อันนั้นสิเป็นอุปกรณ์ของช่างเนาะเพิ่นก็วางไว้แถวเทิง สะดวกสบายบ่ต้องลงไปข้างล่างเนาะเพราะว่ามันแบบ มันอัน ลงลำบากนะว่าง่ายๆมันสูงเนาะเที่ยวขึ้นเที่ยวลง อันนี้เพิ่นขนแป้นขึ้นมาข้างบนแล้วก็มากบอยู่ข้างบนเนาะ ให้มัน แล้วอยู่ข้างบนแล้วก็จึงตอกแป้นปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ก็เป็นไม้ยางเนาะแป้นปูนี่ ข้อยก็ ยังงึดเนาะเวลาอันหามเสาขึ้นมามื้อน่ะเนาะป๊อพากันยกขึ้นแบบ สุดยอดเลยเนาะอยู่ในคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องหลายคนก็จนว่าป๊าคือบ่ใช้รถยกเพิ่นว่าเนาะ ใช้รถยกก็แพงขนาดเด้ แพงแฮง เสาดั้งนี่แหละมันสูงมันสูงกว่าหมู่เนาะ สูงอีหลีหรอ แบบว่า ยกนี่โอ้ย ใส่แฮงหลายคนเลยแหละ เพราะว่ามันมี สี่ต้นเนาะสี่ต้นยาว แล้วก็หยกหยกโอ้อีหลีหรอเด้หนักขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิลงไปข้างล่างเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่น ปูแป้นแล้วเรียบร้อยก็สิมา ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้มื้อนี้ก็ ซื้อตะปูมาให้เพิ่นแล้วแหละ เพราะว่าเพิ่นก็ กบไม้กบหยังแล้วเพิ่นก็สิ ปูเนาะ สังเกตบันไดลง สูงแฮง โหเนาะ โอ้ ฝั่งนั้นก็สิเป็นหอแจกเนาะ อืม ย่าเพิ่นว่าขึ้น เพิ่นขึ้นจนบ่ได้เพิ่นว่า
ราคาสัตว์
<laughs> ขึ้นแล้วขาสั่นแล้วว่ะ ก็ขึ้นบ่ได้แล้วว่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ลงมาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อ ใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ก่อมาได้เนาะนี่ก็ได้
แล้วแบบ
อืม
เทิงๆแล้วเบิดแล้วจึงจะได้ต่อ
เออ ไปทีละขั้นตอนเนาะ อืมอิฐบล็อก อันนี้ก็สิเป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะหลายๆท่านบ่ว่าสิอยู่เมืองนอกเมืองนาทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละแล้วก็เมืองไทยพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอนุโมทนาบุญสร้างกุฏิวัดบ้านห้วยยางเนาะแล้วก็หลายๆช่องเนาะเพิ่นมาช่วยกันเนาะถ้าบ่มีซุมเพิ่นก็คือสิแบบว่ากุฏิหลังนี้ก็คือสิแบบบ่ได้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบคุณขอบคุณชุมเพิ่นหลายๆเด้อก็ขอให้ชุมเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทุกๆคนนั่นแหละเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปส่ำนี้เนาะกุฏิก็ถือว่าไปหลายเติบแล้วเนาะนี่หลังจากที่แบบว่าเพิ่นปูหยังแล้วก็สิมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่ามันยังบ่ได้พอหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็ต้องช่วยๆกันอีกหั้นนะก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะเนาะถ้าไผมีน้ำใจก็อยากช่วยก็ช่วยได้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิขึ้นเมื่อแล้วเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอันยามแลงของบ้านหัวยางของจุมเฮาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเลยบัดนี้ตอนเฮาขึ้นเมื่อเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาจากวัดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆของหมู่บ้านหัวยางนั่นแหละเบิ่งบรรยากาศเก่าๆของหมู่บ้านหัวยางของจุมเฮาเนาะอันนี้ก็สิเป็นฮ้านเพอที่ข่อยมากินเนาะนี่ช่วงนั้นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องในคลิปเก่าเด้ที่หลายๆคนคิดฮอดเนาะหมู่บ้านเงียบสงบดีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นงัวมอเพิ่นที่เด้
พาไปชมแม่
เต็มเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นแบ่เพิ่นเนาะแพะอะไร
แพะ
นี่เรือนทรงเก่าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นเหล้าเขาเพิ่นเนาะในสองเหล้าอืมสิประมาณนี้เนาะ
ผู้ใดนานหลายและสิลงเล่า
ไผนาหลายเขาหลายก็คือว่าแหล้วเนาะนี่เนาะเมื่อนี้ก็ฝนตกอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะตกเป็นช่วงๆเนาะในเฮือนเพิ่นนี่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นางเอกขับรถก็โอ้เกือบบ่รอดเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศยามแลงของหมู่บ้านของชุมเฮา เอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะจังใดก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจ ให้ตลอดมาเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคน